สวัสดีครับ ผมชื่อรังสรรค์วงงามหมอลำรังสรรค์วงงามครับ บ้านเกิดบ้านฝังเสแห่ไพศบือแต่เดิมๆผมอยู่ อำเภอตะการพืชผลบ้านซุ้มดีตำบลเป่าอำเภอตะการพืชผม ผมเริ่มเรียนล่ำเข้าสู่วงการนี้ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยเก้า ผมเป็นเล่นล่ำอยู่กับคุณแม่สุบรรณพลสูนคุณพ่อนุการพลสูนบ้านเข่งใหญ่ตำบลเข่งใหญ่ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญปัจจุบันครับ แต่ศูนย์เก้าศูนย์สิบผมออกล่ำออกเริ่มแสดงรับงานแสดงอาจารย์ในออกแสดง ก็แสดงมาตลอด พอต่อมาปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สิบสองผมเขาเริ่มประกวดหมอลำก่อน งานธงสีเมืองงานกาชาดงานประจำปีงานปีใหม่ ได้รับรางวัลชนะเลิศ รุ่นจิ๋ว ครับตอนนั้น ผลงานก็เริ่มดังขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยจนมาเท่าทุกมือนี้ผมก็มีผลงานหลายอย่าง กับทางราชภัฏเป็นงานการสังคมบ่ว่าจะเป็นงาน ยาเสพติดทาง วัดทาง โรงเรียนที่สอนที่บำบัดโรคเสพติดผมก็ได้ไป เผยแพร่ได้ไปซอยสังคมพวกนี้ ต่อเข้ามาผมมาอยู่ในราชภัฏนี่ผมเริ่มเป็นอาจารย์พิเศษสอนตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก กับคุณพ่อทูท่าทองมาดจันทลือได้นี่ท่านเสียชีวิตแล้ว นะครับผมก็เริ่มเข้าสู่วงการราชภัฏแต่สามหกมาจนปัจจุบันผลงานเนี่ยผมจะเข้าร่วมทุกกิจกรรมทางราชภัฏเชิญบ่ว่าจะเป็นงานประกวดหมอลำ จะเป็นงานบรรยาย จะเป็นงานต้อนรับแขกต่างบ้านต่างเมืองมาล่ำต้อนรับท่าน บ่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีหรือว่าแขกต่างบ้านผู้ใดมาทางราชภัฏเชิญมาผมจะบ่ขัดข้อง ผมจะเริ่มไปร่วมงานทุกสถานการณ์ของราชภัฏจนปัจจุบัน ผลงานผมนี่ดีมากคือ ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติแรกๆได้สุดยอดศิลปิน หมอลำภาคอีสานรับโล่จากท่านพระเปรมสี่สิบปีม.ขอนแก่นครับ ต่อมาปีนั้นผมก็มาได้โล่หมอลำดีเด่นระดับภาคจากศูนย์วิจัยม.สารคามจากจังหวัดมหาสารคามจนปัจจุบันมาเป็นกรรมการหมอลำสมาคมหมอลำภาคอีสานรองนายกสมาคมหมอลำภาคอีสานครับปัจจุบันนี้ผมก็ ยังรับใช้เหมือนเดิมยังรับทำงานอยู่เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นงานที่จะถึงนี้งานหลวงปู่มั่น ยี่สิบมกรานี้จะเป็นงานใหญ่ระดับโลกพวกเราชาวอุบลที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของท่านจะจัดเฉลิมฉลองท่านอย่างใหญ่ จะนำรูปของท่านที่ตั้งอยู่วัดชัยนำไปตั้งสถานที่บึงบัว บ้านน้องขอน น้องช้างน้องขอนนี่แหละครับทางไปเครื่องใน อุบลนี่เป็นเมืองนักปราชญ์จริงๆครับพระที่จีดังๆนี่จากอุบลหมด หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงปู่เหลี่ยมหลวงปู่ชาอย่างนี้นะครับก็จะมีจากอุบลทั้งนั้น อุบลนี่มีของดีฝากพี่น้องมีของดีพี่น้องได้ชมมาแล้วจะชื่นใจอบอุ่นนะครับมาอุบล ทุกคนจะจิตใจอัธยาศัยเป็นกันเองกับแขกต่างบ้านที่ท่านมาเยี่ยมบ้านเรา อย่างงานแห่เทียนนี้อุบลนี่เป็นต้นฉบับ แขกไปไทยมาทั่วประเทศทั่วโลก เขาจะสนุก พอเราติดมานี่โควิดสองปีมานี้ไม่ได้แห่เทียนปีหน้าไม่แน่อาจจะพาท่านสนุกสนานได้ อย่างวันที่สิบ จะถึงนี้ตุลานี้ก็เป็นงานของหม่อมแม่เจียงคำ พวกเราจะละล่ำลึกถึงท่านที่วัดสุทัศน์นะครับจะได้กล่าวคำรำลึกยกย่องเชิดชูเกียรติของท่านหม่อมเจียมคำที่ผมจะไปรำกับประฉลาดวันที่ยี่สิบตุลานี้ครับที่วัดสุทัศน์ ราชภัฏนี่ไปเป็นอาจารย์สอนพิเศษตอนนั้นสอนนักศึกษาปีสามปีสี่ นะครับเรียนรำ เพราะผมเข้าไปสอนวันละสามชั่วโมงแต่สามหกนะครับหลังมาราชภัฏนี่ก็มีงาน มากรรมสีภาคอย่างนี้ผมก็นำนักศึกษาไปรำไปแสดงภาคใต้ภาคเหนือเนี่ยครับไปประจำครับพานักศึกษาไปครับผมไปทีละอาทิตย์นะครับไม่ใช่มาวันสองวัน ไปเป็นอาทิตย์แสดงแต่ละภาคนะครับร่วมกัน ผมก็รู้สึกดีใจมากที่ทางมหาลัยราชภัฏอุบลราชธานีมองเห็นคุณงามความดีของผมที่สร้างสมไว้ ที่นางในราชภัฏที่ไปช่วยงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรทางราชภัฏก็มองเห็นความดีความงามที่มอบปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขานาฏศิลป์และการละครให้ผมครั้งนี้ ขอขอบคุณมาก ขอขอบคุณมากครับ โอ้ยละน้อย บ้านเอ้ยบ้านเมืองสวยคนแห่งสวยแห่งเสียตืมยืมเงินหมื่นมาคืดค่าขันลุบจอยแห่งตืมสวยนอคนเฮา นอ ยละนาม เอาล่ะพี่น้องบัดนี้เพิ่นว่าตกพันสองพันห้าโลกาไว้วันอเมริกันเกิดห่อนคนสิขอนทั่วเป็นดินศาสนายังบ่สิ้นอยู่ในโลกโลกาคนสิพากันตายขันดังทำในไว้แก่โรคไข้โรคหายหายาเอ้ยมาปัวปิน หายากินบ่ได้ยาแก้กะบ่มีนอกจากนี้สิเป็นเท่าควันดำมนุษย์เท่ามีกรรมมากมายหลายล้นบ่มีไผหนีพ้นสงครามต่างประเทศมันเป็นเหตุให้ละร้อนผลสะท้อนหอดหมู่เฮาศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังบ่เสื่อมสูญหายเหมือนดังคำทำนายนอสตาดาหมดเพิ่นกระทำนายไว้เพิ่นว่าต่อต่อไปคนสิได้ชิงกันอยากเป็นใหญ่คนอยู่ในโลกไตสิท่อขาตั้งแต่กันนอกจากนั้นสิเหลือศาสนาพุทธไผบุทำความดีจังเสียงเหลือข้างไผบุทำบ่ดีนั่นสิไตไปแจ้งอ้อยหอย ศาสนาพวกยังคอยมาแล้วพุทธกาลมิฉะนั้นขอให้พวกทุกท่านเจ้ามันภาวนาอย่าสีฉากันแห่มันถือข้องเขาเห็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าให้ก้มลงกราบต่ำต่ำกราบต่ำต่ำไหว้พระพุทธไหว้พระธรรมไหว้พระสงฆ์องค์เจ้าโอ้ยเฮาสิพอแต่สิ่งดี เด้อคนไทย น้อย ละนาม